สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรในกรอบ sideway up หาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว นักลงทุนเปิดสถานะเมื่อราคาอ่อนตัว และขายปิดทำกำไรตามแนวต้าน มี Stop Loss หากต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญ แนะนำให้ทำการลดสถานะไม่ให้ถือสถานะเพิ่มในช่วงนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เฟดประกาศคงนโยบายดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีมุมมองในเชิงสำหรับการคงที่ดอกเบี้ยระดับต่ำไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง รวมทั้งคาดว่ายังจะมีการเข้าซื้อพันธบัตรอย่างต่อเนื่องอีกประมาณ แปดหมื่น ล้านเหรียญ และมีมุมมองทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะติดลบที่ระดับ ลบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ ท่ามกลางความขออภัยค่ะ ท่ามกลางคนว่างงานที่มีจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นมุมมองทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแย่ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในรอบ สาม สัปดาห์ ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญโดยประมาณ ขณะที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเข้าเพิ่ม สี่จุดแปดเก้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่เก้า ตัน ภาพรวมดอลลาร์อ่อนค่าลง โดยปรับตกลงมาแถว เก้าสิบห้าจุดสี่ จุด ก่อนหน้านี้จะทรงตัวแถว เก้าสิบหก จุด ด้านเงินบาทแข็งค่าอย่างรวดเร็วจากเมื่อวานนี้ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ มาที่ สามสิบจุดเก้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ และเราจะเห็นได้ว่าดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงในเช้านี้หลังจากที่ขึ้นไปทำสูงสุดค่อนข้างใกล้ สองหมื่นแปดพัน จุด โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลบ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุด และเช้านี้ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ปรับตัวลดลงไปประมาณ ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และกลับมาพบกับบุญครองพรในรีพอร์ตในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ